มาครับ สวัสดียามแลง กับเล็กเกษตรหลังบ้านด้วยครับ วันนี้ก็จะพามาดูถ่านนะครับ ได้เผาไปเมื่อวานนะครับ ก็ฝนตกเลยไม่ได้เก็บ นี่นะครับ แล้วก็ปิดรูทุกอากาศไม่ให้เข้านะครับ เพื่อให้มันดับนะครับ ทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมง ก็จะเย็นแล้วก็เปิดเอาถ่านนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือถ่านจากการเผานะครับ แต่กะลาครับยังเป็นรูปแบบกะลาเลยครับนี่ครับ นี่คือถ่านนะครับ นี่ถ่านของกะลา นี่นะครับ จะเป็นแท่งยาวๆเลยครับ ไม่ป่นนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นไม้มะขาม มีหลายไม้ครับ มีไม้กระถิน ไม้มะขาม มีไม้กระถิน นี่ครับ คงสภาพสวยงามนะครับ นี่ครับถ่านแท่งเลยครับ ก็ได้อยู่ประมาณกระสอบกว่าๆไม่ได้ประมาณกระสอบนะครับ แม้แต่นี่ครับ ผมลองเอาแบบนี้นะครับมาเผา นี่ก็ยังเป็นถ่านนะครับ นี่นะครับ นี่ครับหักให้ดูนะครับนี่แท่งสวยนะครับ นี่ครับกะลาทุกอันนะครับ ยังคงรูปเหมือนเดิมนะครับ นี่ไม้ก็เป็นแท่งเลยครับ นี่นะครับ เป็นแท่งสวยครับ ไม่ป่นครับ นี่คือถ่าน นี่ครับผมจะหักให้ดูครับ นี่นะครับถ่านสวยนะครับ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์การเผาถ่านนะครับ ให้ได้รู้ได้เห็นกันในหลายคนนะครับ แบบถัง วิธีถังทำถังแบบไหนก็ไปดูใน YouTube ของช่องเล็กเกษตรหลังบ้านนะครับ ว่าทำแบบไหนผมก็ได้ลงไว้อยู่นะครับ อันนี้ผมก็จะมาอัปเดตล่าสุด ในการเผาถ่าน เผายังไงให้เป็นแท่ง เผาแบบไหนไม่ให้ป่นนี่นะครับ ก็จะเป็นแท่งสวยงามนะครับ เราก็เผาจากข้างล่างนะครับ มันก็จะเผาขึ้นข้างบน พอมันเผาได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งมันก็จะเข้าสู่กระบวนการการอบจากถ่านข้างล่างนะครับ แดงๆอบ มันก็จะไม้มันก็จะไม่ป่นก็จะเป็นแท่งเป็นแท่งเลยครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่นะครับ แท่งนี่สวยงามครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของเล็กเกษตรหลังบ้านน้ำเด้อครับ เด้อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าสิมีคลิปหยังมาให้เบิ่งใหม่ก็จะคอยติดตามเบิ่งกันนะครับ เด้อครับลาไปก่อนเด้อครับ เด้อสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ